สวัสดีจ้า วันนี้แม่ค้าก็จะมารีวิวเครื่องเจียรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Lugx กันนะคะ บอกเลยว่ามาปุ๊บรีวิวปั๊บค่ะ เพราะมีคนถามถึงเยอะมากว่าน้องแบบใช้ดีไหมเป็นยังไงเปิดให้ดูกันชัดๆไปเลยค่ะ มี2สีให้เลือกนะคะ สีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ก็ขายดี สีน้ำเงินคนก็ชอบค่ะ คลาสสิกไปอีกแบบนะคะ เนื้อหนังคือดีมากค่ะ หนังทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ทีนี้มาดูการใช้งานกันนะคะ อันนี้คือตัวด้ามนะคะ เป็นวัสดุใหม่ มอเตอร์รุ่นใหม่ค่ะ ไร้การสั่นสะเทือนเลยนะคะ คือบอกเลยว่านิ่งมาก แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากด้วยค่ะ น้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ นี่ของดีทั้งด้ามเลยนะคะ แบบนี้เลยนะ อันนี้โรงงานบอกว่าเขาคัดสรรมาเป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วรุ่นนี้ก็คือพัฒนามาดีที่สุดของรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นล็อตใหม่ที่เราสั่งมาเพราะเรามั่นใจแล้วว่ามันใช้ดีจริงๆ ตัวปุ่มนี้ก็มีการเปลี่ยนให้มันดีมากขึ้นด้วยนะคะ อันนี้แม่ค้าก็เลยแบบสั่งมาสต็อกไว้ให้กับคุณลูกค้าได้ใช้งานแบบมีประสิทธิภาพสุดๆไปเลยค่ะ นี่วิธีการเปิดของเขาก็จะเปิดที่ปุ่มเมื่อกี้ค่ะ เห็นไหมแทบไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ อันนี้ขนาดเปิดสุดแล้วคือไม่สั่นเลยนี่ ปุ่มเนี้ยค่ะจะทำงานทุกอย่างเลยว่าจะเป็นหมุนปรับความเร็ว เปลี่ยนทิศทางการหมุนโดยการแบบคลิกปุ่มเดียวนะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะหยุดอะค่ะ ก็ double click แบบนี้ มันก็จะหยุดไม่ทำงานแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าเราจะให้เขาเริ่มทำงานอีกเราก็ double click อีกรอบหนึ่งค่ะ มันก็จะทำงานเหมือนเดิมแบบนี้ เป็นแบบ multiple task ในปุ่มเดียวเลยนะคะ บอกเลยว่าดีมากๆเลยค่ะ เปิดให้ดูนะคะ ปุ่มนี้ก็คือหมุนปรับ คือใช้ปุ่มเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ปุ่มอื่นเลย ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะคะ เวลาปิดก็คือกดค้างค่ะ แล้ววางแบบนี้นะ ของแถมก็จะมีที่วางเครื่องแบบนี้ หรือบางคนก็วางด้ามนะคะ แล้วแต่เขาเอาไปวางอะไรนะ แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จค่ะ แล้วก็ตัวหัวเจียก็แถมเป็นรุ่นพรีเมียมเลยนะ ปกติตัวนี้ 400 กว่าบาทนะคะ ก็แถมกันไปเลยค่ะ จุกๆนะคะ ยังไงก็ลองเลือกกันดูนะคะว่าชอบสีไหนค่ะ